ตอนนี้เราอยู่กับ BM นะฮะตัวซีรีส์7 G12 นะครับรหัสเครื่องเป็นดีเซล B57 6 สูบ 3,000 ครับวันนี้เรามาป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดแล้วก็เพิ่มสมรรถนะของเกียร์ด้วยโดยการติดทั้งออยเครื่องออยเกียร์นะครับตัดปัญหาก็คือตัดปัญหาเรื่องออยเครื่องแตกและออยเกียร์แตกครับ อุปกรณ์ที่เราจะติดตั้งนะฮะจะเป็นตามนี้เลย ตัว ออยเกียร์ก่อนแล้วกันนะฮะ ตัวนี้จะเลือกใช้ของ Setrab นะครับ ผลิตที่สวีเดนนะฮะเป็นรุ่น SLM 250 14 ชั้นนะฮะตัวนี้ประสิทธิภาพในการระบายความร้อนสูงนะครับ แล้วก็ประกอบกับลูกค้าใช้ในเมืองบ่อยด้วยก็จะมีการติดตั้งระบบพัดลมเข้าไปด้วยครับ อุปกรณ์ส่วนควบอื่นๆนะฮะก็จะมีอย่างอะแดปเตอร์อย่างนี้ฮะเป็นตรงรุ่น ZS8 Speed เลยนะฮะ งานเกรดพรีเมียมครับเป็นอลลอย7075นะฮะ แล้วก็ข้อต่อแบบพิเศษนะครับเป็นข้อต่อแบบ push lock คือเสียบไปแล้วเนี่ยถอดท่อไม่ออกเลยเพราะฉะนั้นระยะอายุการใช้งานเนี่ยยาวๆแน่นอนฮะ โอเค เนื่องด้วยเราติดระบบพัดลมนะฮะก็จะมีตัว ระบบ control ตัวนี้จะไปติดอยู่กลางสายน้ำมันเกียร์นะฮะเพื่อที่จะจับอุณหภูมิความร้อนน้ำมันเกียร์ ว่าร้อนเท่าไหร่แล้วก็จะไปผ่านของ control อีกทีนึงนะฮะแล้วก็สั่งให้พัดลมทำงานเมื่อความร้อนถึงเท่านั้นนะครับถ้าความร้อนไม่ถึงก็ไม่ต้องทำ พัดลมที่ติดวันนี้เป็น Panasonic นะฮะ โอเคจบออยเกียร์ประมาณนี้ ถัดมาที่ออยเครื่องครับ ออยเครื่องตัวนี้เป็นออยเครื่อง billet ตรงรุ่นนะฮะของ BMW B57 ตัวนี้จะ ป้องกันการแตกได้ 100% และรับประกันตลอดอายุการใช้งาน เพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่นะฮะแต่เดี๋ยวยังไงเรารอในจังหวะที่เรารื้อตัวรถออกมาก่อนเนี่ยเรามาอธิบายกันอีกทีหนึ่งเราจะเห็นภาพชัดเจนกว่านี้ครับ โอเคเรามาต่อกันนะฮะกับตัวออย billet นะครับว่ามันต่างจากของเดิมยังไง เรา มาดูที่ของกันเลยครับ ตัวของเนี่ยถ้าพูดถึงตัวหน้าแปลนด้านล่างเนี่ยก็คือเป็น shape เดียวกันสามารถใส่แทนกันได้นะฮะแต่ความสูงต่างกัน ทีนี้ของเดิมที่มันมีปัญหาเนี่ยก็คือตัวเนี้ย นะฮะมันเป็น oil warmer ที่มีการระบายความร้อนโดยการเอาน้ำกับเอาน้ำมันเนี่ยมาผ่านอย่างเช่นน้ำมันผ่าน2ช่องนี้เข้านี่ออกนี่ น้ำเข้านี่ออกนี่นะฮะ แล้วก็ วิ่งแลกเปลี่ยนความร้อนผ่านผนังอลูมิเนียม ทีนี้การที่มันเป็นชั้นอลูมิเนียมหลายๆชั้นแบบนี้คือมันเป็นแผ่นบางๆเนี่ยมาวางซ้อนแล้วก็อบความร้อน กระบวนการ brazing นะฮะเหมือนบัดกรีให้ติดกัน นานๆไปเนี่ยมันเกิดเครียดครับเจอทั้งความร้อนเจอทั้งแรงดันน้ำมันเครื่องที่มันมาเป็นเผากระแทกปึ้งปึ้งอยู่เรื่อยเนี่ยจนวันหนึ่งเนี่ยตัวผนังมันก็เกิด crack นะฮะพอ crack ปุ๊บเนี่ย น้ำ ห้องนี้น้ำมันห้องนี้มันก็รั่วผสมกัน เสร็จแล้วสุดท้ายก็คือทำให้น้ำภายใน หม้อน้ำเนี่ยมีน้ำมันเข้ามาผสมน้ำมันเครื่องก็มีน้ำมะนาวเข้าไปผสมเหมือนกันนะฮะสุดท้ายก็ต้องซ่อมหนักเลยแล้วก็พังหลายอย่าง ก็วันนี้นะฮะเราเปลี่ยนเป็นตรงรุ่น ออยเครื่อง Billet ของเครื่อง B57 นะฮะ เราดู layout ด้านหลังก็คือจะเหมือนกันนะฮะมีช่องน้ำมีช่องน้ำมัน ใส่แทนกันได้เลยครับแต่ตัวนี้มันทำมาจากวัสดุก้อนตัน เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะแตกแล้วช่องสองช่องรั่วเข้าหากันเนี่ยมันจะไม่มีอีกแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวรถ ในตำแหน่งที่จะต้องติดนะฮะก็คือ ตำแหน่งด้านในนั่น โอเคพอเห็นอยู่นะ มันจะมีตัวเรือนกรองอยู่นะฮะแล้วก็มี ด้านล่างเนี่ยมีช่องน้ำมันต่างๆอยู่ ก็คือตัว oil billet เนี่ยเดี๋ยวมันจะไปประกบอยู่ตำแหน่งนั้นเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวติดเสร็จเรา ตัดภาพให้ชมกันอีกทีหนึ่งว่าอยู่กับตรงนั้นแล้วเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราติดตั้ง complete เสร็จทั้ง2ระบบแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูที่ระบบออยเกียร์กันก่อนนะครับว่าติดตั้งเป็นลักษณะประมาณไหน ตัวแผงนะฮะเราจะยึด อยู่ตรงช่องลมตรงนี้นะครับคันนี้ติดระบบพัดลมด้วยพัดลมก็จะอยู่ด้านหลังแผงออยนะฮะ ตัวแผงออยเนี่ยก็จะมีท่อน้ำมันฝั่งนึงเข้านะครับแล้วก็ไปออกอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เป็นท่อคู่เนี่ยวิ่งเข้าไปด้านหลังครับไปหาอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็คือจะเป็นระบบอากาศล้วน อะแดปเตอร์ก็ตัวล่างส่งน้ำมันออกไปนะครับไปวนแผงแล้วก็รับกลับคืนมาที่ด้านบนนะครับจะไม่มีน้ำมาเกี่ยวข้องละ ก็ตัดปัญหาเรื่อง น้ำแตกเข้าเกียร์ได้เลยครับ จบ ระบบออยเกียร์ตรงนี้นะฮะถัดมาออยเครื่อง เนี่ยจะอยู่ ข้างในนะฮะตำแหน่งดูยากนิดนึง เดี๋ยวนะโอเค อยู่ประมาณนี้ครับออยเครื่อง คือของเดิมเนี่ยก็จะเป็นตัวสีเทาเนาะ เราเอาออกไปแล้วฮะแล้วตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นออยเครื่อง billet นะครับตรงรุ่น น็อตเนิร์ดสลักอะไรเข้าที่หมดนะฮะ ก็จบงานตามนี้ครับสตาร์ทเช็ครั่วถ้าไม่มีรั่วก็คือเสร็จแล้วไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ ก็สำหรับคนที่ใช้ กะว่าใช้รถยาวๆนะครับก็แนะนำทำ2อย่างนี้ไว้ครับเพราะว่ายุโรปอย่างที่ทราบกันคือมันซ่อมหนักมากราคาสูงมากๆเลยครับถ้าเกิดว่าเราติด2อย่างนี้ป้องกันออยเครื่องแตกป้องกันออยเกียร์แตกตัด2ระบบนี้ไปได้เนี่ย คุณใช้รถได้ยาวๆแล้วสบายใจด้วยครับไม่ต้องมาเสี่ยงซ่อมหนักอีกครับ